ผมเสนอปิดอย่างนี้แล้วกันพอดีนั่งคิดได้ว่ามันมันน่าสนใจ
ครับ
ครับ
ผู้ว่าแต่ละคนมีอำนาจอย่างคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชม
ครับ
ไม่ต้องรอคำสั่งจากส่วนกลางแล้วผู้ว่าออกระเบียบปฏิบัติภายในจังหวัดเลย
ครับ
ให้กลไกกลไกข้าราชการในท้องถิ่นหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ย
อืม
นะครับไปตรวจสอบเลยสถานที่โคจรต่างๆเนี่ย
อืม
แล้วก็บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับที่ที่อยู่ในตัวหมู่บ้าน
อืม
อำเภอเทศเทศบาลจังหวัดเนี่ยปฏิบัติตามเงื่อนไขในการป้องกันโรคหรือเปล่า
ครับ
กลไกในท้องถิ่นเนี่ยขยับเลย
ครับ
ระดับตำบลก็ก็ว่าไปเลยอสมมีอยู่แล้วใช่ไหมระดับหมู่บ้านไปเลยแต่ว่าใช้หลักรัฐศาสตร์นะไปคุยทำความเข้าใจเขานะอ่า
อืม ครับ
ตำบลก็ว่าไปอำเภอก็ว่าไปเทศบาลก็ว่าไปจังหวัดก็ว่าไปผู้ว่าใช้อำนาจตรงนี้เลยไม่งั้นเอาไม่อยู่หรอก
อืม ครับ อืม
นะครับเพราะว่าในตอนรอบแรกเรามีมาตรการมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนี้นะสายพันธุ์มันยังไม่ไม่ไม่พลิกแปลงแปลเปลี่ยนเนี่ยนะเรามีมาตรการกันแบบโอ้เข้มแข็งมากนะแล้วนี่เรามีมาตรการหย่อนยานมากผมยืนยันว่าหย่อนยานมากแต่ว่าสายพันธุ์ของโควิดเนี่ยมันปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปได้เอายกตัวอย่างล่าสุดนิดเดียว
อืม ครับ
พี่ศักดิ์ใจพี่เอ่อพี่ทวีคุณศักดิ์ใจท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะเมื่อบ่ายเนี่ยห้างสรรพสินค้าใหญ่ตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ย
เออ ครับ
ตรงรถตู้อ่ะ
ครับ เออ
ผมจะขึ้นรถตู้แล้วแต่มีธุระเร่งด่วน
ครับ
ต้องวิ่งเข้าไปในห้างเนี้ยผมเข้าไปตรงประตูนี่เชื่อไหม
อา
ไม่มีเครื่องวัดไม่มีเจลแอลกอฮอล์มีแต่เก้าอี้ที่มันเคยที่มันเคยวางแอลกอฮอล์เนี่ยตั้งอยู่เครื่องวัดไม่มีไม่รู้ใครยกไปไหน
อืม ครับ
แล้วคนก็เข้าเดินออกตรงนั้นน่ะ
อืม
เออ
แล้วอย่าลืมนะครับอนุสาวรีย์ชัยมันคือชุมทางการเดินทางระหว่างคนชานเมือง
ใช่
อืม
ม
ครับ
แล้วชานเมืองในในเขตปริมณฑลไงมันมีรถตู้นะครับไปนครปฐมไปนครนายกไปชลบุรี
อืม อืม
ไปปทุม
ครับ ไปทุกทิศทาง
มีคนถ่ายเทตลอดอ่ะนี่นี่ขนาดในกลางพระนครนะ
ครับ ครับ
หลักกิโลเมตรที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
มันยังมีเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็เมื่อวาน
ครับ
ไปที่ห้าง
อือฮึ
มีธุระออกไปก็เลยผ่านห้างก็เลยเข้าไปคือเป็นคนแบบบางทีไม่เข้าใจตัวเองมันไปหาเรื่องทำไม มาบอกเขาหน่อย
พวก พวกชอบจับผิดพวกชวนหาเรื่องอ่ะ
คือมันจะได้เอามาเอามาคุยเอามาเสนอได้ไงว่าเฮ้ยผมไม่ได้สุปันแม่งไม่ใช่นึกจะโม้นึกจะพูดอะไรก็ว่าไปนะมันมีข้อมูลเชิงประจักษ์นะ
ครับ
เออแต่อยากพูดชื่อห้างเดี๋ยวโดนฟ้องเดี๋ยวชวนชวนหาเรื่องไม่ไม่มีเงินจ่ายเขาแน่เพราะเขากระทบทางธุรกิจอ่ะไปดูเถอะ มาตรการในแต่ละห้างเนี่ยมันหย่อนยานหมดแล้ว
อ่าฮะครับ อืม
เพราะฉะนั้นประชาชนต้องมาตั้งการ์ดกับตัวเอง
อืม
นะครับ
ครับ
ไปถึงมีวัคซีน อ่ามีเขาเรียกอะไรอ่ะมีเจลอ่าวัดอุณหภูมิซะก่อนถ้ามันอยู่สามสี่
อืม ครับ
สามสิบหกจุดห้าเนี่ยโอเคถ้ามันขึ้นสามสิบเจ็ดเมื่อไหร่เนี่ยรีบถอยออกมาเลยให้มายืน ให้มันหายซะหน่อยบางคนตากแดดไปไงอุณหภูมิมันขึ้น
อ่าฮะ
ถ้ามันขึ้นสามสิบเจ็ดจะต้องโดด ถอยออกมาเลยอ่าพอถ้าผ่านไปได้เนี่ยอ่าเจลล้างมือซะหน่อยนะครับแล้วก็ไปลงทะเบียนซะหน่อยเผื่อมีอะไรใครไปเขาจะได้ตามตัวถูก
ครับ
นี่ผลประโยชน์ของเราอ่ะในเมื่อรัฐไม่ไม่จริงจังไม่ใส่ใจเนี่ยได้ดอกมาตรการแล้วไม่ตรวจสอบเราเนี่ยต้องต้องพึ่งพาตัวเอง
อืม อืม
จะได้ไม่คืออย่าบอกว่าเฮ้ยมันติดไปติดแล้วไปด่ารัฐมันได้อะไรอ่ะมันได้ความสะใจอ่ะ
อ่าฮะ
ไม่รู้ว่ารัฐมันล้มเหลวอ่ะแต่ว่าในส่วนคนในบ้านเราอ่ะเด็ก
เออ ครับ
ผู้สูงอายุพ่อแม่เราอ่ะถ้าเผื่อเขามีโรคที่ป่วยเป็นอาหารของโควิดอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
มันยุ่งนะ
เออ พูดมุมนี้เนี่ยผมอยากจะทิ้งท้ายว่าเอ่อตอนที่มาแล้วเช็คอินเอ่อที่สนามบินขอนแก่นเนี่ยนะต้องชมเชยว่าเอ่อการกลไกระบบการการกำกับเรื่องของผู้ผ่านทางเข้ามาเข้ามาในในในตัวเมืองขอนขอนแก่นเนี่ยดีมากนะลงสนามบินปุ๊บ เอ่อออกจากประตูเครื่องบินเนี่ยก็ก็มีการเอ่อวัดอุณหภูมิระดับหนึ่งแล้วพอจะเดินเอ่อเข้ามาที่ตัวอาคารสนามบินก่อนจะออกไปสู่ภายนอกเนี่ย เขาจะขอบัตรประชาชนแล้วเขาจะสแกนเข้าไปพร้อมกับคีย์เบอร์โทรศัพท์เราคือไม่ไม่ต้องบอกว่าช่วยสแกนไอไอเอ่อ คิว อาร์ code ดูดีได้เขาขอบัตรแล้วเขาไปเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเอาบัตรเสียบเข้าไปในเครื่องเขาแล้วก็พิมพ์พิมพ์เอ่อคีย์เลขเอ่อโทรศัพท์มือถือเราแล้วก็ ให้เรากลับไปเพื่อว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรเนี่ยเขาตามเราง่ายเลยด้วยโทรศัพท์แล้วเขาคีย์ด้วยตัวของเขาเองไม่ต้องมาสกงสแกนอะไรเงี้ยโอ้เออสะดวกดีแฮะสำหรับ ขอนแก่นเออ ครับ
แล้วอย่าไปคิดแต่เรื่องสิทธิเสรีภาพอย่ามาบังคับให้ฉันทำนู่นทำนี่ผมถามแบบตีแสกหน้าข้อหน้าแข้งกันเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณสิทธิเสรีภาพคุณมีค่าอะไร
อ่าฮะใช่ใช่
ติดตัวไปใน
ครับอืมอ่ะพี่ทวีจะเพิ่มเติมอะไรไหมครับก่อนที่เราจะสลายตัวแยกย้ายกันไปเอ่อหลบภัยโควิด
เสริมนิดเดียวที่คุณปานพูดถึงท้องถิ่นเนี่ยผมเป็นห่วงอยู่เรื่องตอนนี้ ผมว่าพลังอสมเที่ยวนี้เริ่มแผ่วนะ เพราะว่าเหมือนกับมันทั้งปีที่เขาต้องสู้แล้วก็เขา หลายพื้นที่ก็ไม่ได้ผลอะไรประโยชน์อะไรตอบแทนเท่าไหร่
ใช่
นะฮะ
เนี่ยครับเขาเนี่ยจ่ายหรือ
ถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับที่ รัฐบาลจ่ายให้กับกลุ่มต่างๆที่อยู่ในภาคของประชาชนเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าแล้วก็กลุ่มคนที่เคยอยู่เบื้องหลังของอสมที่ ไม่ได้เป็นข้าราชการแล้วเคยเป็นอดีตข้าราชการต่างๆที่คราวก่อนเนี่ยลงมาช่วยผมทราบมาว่าเขาก็เหนื่อยแล้วเขาก็ไม่ไม่ได้อะไรไม่ได้รับการยอมรับไม่อะไรต่างเริ่มปรับ
ครับ
ผมคิดว่าพลังอสม
ครับ
ในรอบสามนี้อาจจะไม่ไหวงั้นสิ่งหนึ่งคือ
อ่า ครับ
เราต้องช่วยตัวเองให้มากที่สุดต้องอ่านข้อมูลดูข้อมูลแล้วก็คุยกันนะเราคงไปหวังพึ่งหน่วยงานราชการอย่างเดียวหรือรัฐบาลอย่างเดียวคงลำบากนะครับนะแค่นี้ครับ
ครับ ครับผมอ้าวคุณสุปันจะฝากอะไรสำหรับเสาเสวนาพรุ่งนี้ไหมครับ
เสาเสวนาพรุ่งนี้ก็ก็คงจะว่ากันในเรื่องของ โควิดนั่นแหละ
อือฮึ
นะครับแล้ว วัคซีนแล้วก็มาตรการเดินทางสงกรานต์เดินทางอย่างไรให้ปลอดภัยแล้วก็รวมไปถึงการใช้ชีวิตในชุมชนอย่างไร นะครับให้ห่างไกลของโควิดพวกนี้ก็ประเด็นหลักๆก็จะสองประเด็นนี่แหละเพราะว่า
อืม ครับ
การเมืองเองอะไรเองก็คงจะแผ่วๆและช่วงนี้นะครับแต่ประเด็นเนี่ยผมจะ ชี้ให้เห็นว่า ในส่วนของ สถานประกอบการที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิดที่ทองหล่อเนี่ย
อืม
รัฐควรจะเอาผิดได้ยังไงบ้าง
อืม
อืม
ก็คือต้องขยี้เห็นว่าเฮ้ยคุณคุณต้องทำอ่ะเพราะว่าที่ประชาชนตาดำๆเนี่ยเราย้อนกลับไปตั้งแต่นะครับคนที่ข้ามฝั่งมาแต่ค่าที่เหล็กเนี่ยคุณยังจะเอาเป็นเอาตายกับเขาอ่ะ
อืม
ผมนึกว่าเป็นไปได้ไหม พี่ศรีช่วยเป็นตัวหลักหน่อย
อืม
ไปยื่นหน่อยแล้วก็ให้ประชาชนคนที่เขาได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยไปลงชื่อเพราะถ้าพี่ศรีไปยื่นศาลจะบอกว่าคุณไม่ได้คนที่รับผลกระทบ
อืม
โดยตรงเพราะฉะนั้นประชาชนที่เขาต้องอะไรอ่ะถูกปิด
ครับ อืม
ธุรกิจ ใช่ไหมฮะหรือเขาเดินทางจากกรุงเทพไปบ้านต่างจังหวัดไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
โคราชไม่ได้เพราะโคราชบอกต้อง รายงานตัวและกักตัวสิบสี่วันอย่างเงี้ยอันนี้ผมถือเขาเขาเสียสิทธินะ
อืม ครับใช่
เนี่ย ให้พี่ศรีร่างคำฟ้องแล้วก็ให้พวกนี้ไปลงชื่อได้ไหม
อ่า ครับ
ใช่ไหมโดยอ้างถึงพรบสามพรบที่เราว่านั่นแหละ
อืม
อ่าพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ค้นข้อมูล
อ่า